เอาละครับ สวัสดีครับ นักผจญภัยแห่งเกาะท้องฟ้าทุกท่านครับ อ่ะ วันนี้ Granblue Fantasy Basic รอบที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็น่าจะทำเรื่อยๆนะ ทำทุกครั้งที่มันวนมานะ อ่ะ Xeno Clash นะครับ รอบนี้วนมาเป็น Xeno โคโร แล้วก็เดียโบนะฮะ ก็จะเป็นธาตุแสงและธาตุมืดนะครับ โอเค มาเริ่มประเด็นกันเลย ทำอาวุธอะไรก่อนดีนะครับ ทำอาวุธอะไรก่อนดี อ่ะ อันดับแรกให้คุณนึกถึง pool ที่เราเล่นว่าเราเล่นเนี่ยเราจะเล่น pool ไหนเป็นหลักนะ ถ้าเราจะเล่น pool แสงนะเราก็ไปทำฝั่งของโคโรนะครับ ถ้าจะเล่น pool มืดก็ไปฟังไปทำฝั่งเดียโบนะฮะ อ่ะทีนี้มันมีตัวละสองชิ้นถูกไหม ก็คือทางโคโรเนี่ยก็จะมีดาบแล้วก็ปืนนะฮะ ส่วนเดียโบเนี่ย จะมีคาตานะแล้วก็หอก ถ้าแนะนำนะครับ ผมก็แนะนำให้ทำดาบ หรือคาตานะก่อนอาวุธที่เป็นรูปร่างดาบอะไรพวกเนี้ยนะฮะ เพราะว่ามันจะถือ main hand ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ main hand ไม่ได้ require อะไรมากนะครับอ่ะ <coughs> ถ้าถ้าเล่นทีม ถ้าเล่นทีม เอาไงดีวะ ถ้าเล่นแสงก่อนแล้วกันนะ ถ้าเล่นแสงก็คือเราก็ต้องต้องทำดาบแสงก่อนนะครับ ทีนี้อ่ะดาบแสงมันดีตรงไหนนะครับ ดาบแสงมันดีตรงไหน เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ดาบแสงเนี่ย เมื่อทำมาแล้วเนี่ย เราสามารถเอามาเล่นเป็นดาบ main hand ได้เลยทันทีทันใดนะครับ อาชีพที่เหมาะมากก็คือ Berserker นะครับ ในกรณีที่ว่าเรายังไม่ทำคริซาโอนะ คือถ้าทำคริซาโอมาแล้วเนี่ย อาจจะต้องถือเป็นดาบแสงสองชิ้นนะครับ เพราะว่ามัน main hand ตัวหนึ่งก็ดี แล้วก็เอฟเฟกในการออกโอกิ อีกอย่างหนึ่งก็ดีนะครับเอฟเฟกมันคือทำ uplift นะครับทำ uplift ตัวนี้ที่ที่ต้องใช้กัน uplift คือการที่เกรดเราเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ทุก turn นะครับ เป็นเวลา สาม turn นะ แล้วก็ตาบอดใส่บอสด้วยนะฮะ แต่ว่าที่ที่ใช้กันมากสุดอะที่มันส่งคุ้มค่าที่สุดก็คือ uplift นะครับนะในกรณีที่ว่าเล่นเป็นคริซาโอนะครับ แล้วให้ถือดาบแสงตัวนี้เป็น main hand เนี่ย เวลาคุณกดโอกิห้ามกดอ่า swap blade นะครับ ถ้ากด swap blade ปุ๊บเนี่ย มันจะมาใช้เอฟเฟกของ sub hand แทนนะครับ ให้กดแค่ dual art ก็พอแล้ว มันจะปล่อย สอง ครั้งนะ ปล่อย main hand ก่อนแล้วเป็น sub hand นะครับ หรือเว้นแต่จะทำดาบลูซิเฟอร์มาแล้วนะครับ แล้วก็ดาบลูซิเฟอร์มาไว้ช่องแรกนะฮะ ถ้าเล่นเป็นคริซาโอนะ อย่างนี้ ถ้าเล่นเป็นคริซาโอ คริซาโอทีมนี้ เวลาผมเล่นเนี่ย ผมจะไม่กด swap blade ผมจะปล่อยโอกิสองครั้งนะ คือปล่อย main hand แล้วก็ sub hand ตลอดนะครับ เพราะว่ามันเอฟเฟกมันจะเกื้อกูลกันส่งเสริมกันนะ ก็เลยกด สอง อันตลอดนะครับ ถ้าเล่นดาบแสง ถ้าเล่นแสงให้แนะนำทำดาบก่อน อ่ะมาดูเป้าหมาย ไม่ใช่เป้าหมาย มาดูเป้าทดลองกันเป้าซ้อมนะครับ ยืมดูมา ผมจะเล่นในกรณีที่เป็น Berserker นะครับ เป็น Berserker จะให้เห็นว่าดาบแสงเนี่ยมันดียังไงนะฮะ ดาบแสงเนี่ยมันมีหน้าที่ในการเร่งเกจนะครับ พอยิ่งเราเร่งเกจให้มัน ไวที่สุดแล้วเนี่ย ตัวในทีมเรามันจะ burst กันไว พอ burst ไวเนี่ย มันจะใช้สูตร burst สามหนึ่งนะครับ คือตัวละครหลักตัวละครรองนะหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งจะ burst สลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เพื่อที่ว่าสามตัวเนี้ยมันจะได้ buff อ่า buff uplift ตลอดนะ buff uplift ที่มาจาก ดาบเซโนนะครับ อ่ะผมมาผมก็ ใส่สาบไปเต็มที่ไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะฮะ
君の力、悪しき意志、くじいてみせる。勝利への先駆けとなろう。
โอเคอันเบิร์ดอันเบิร์ด burst ไปได้เลยนะครับอันเบิร์ดมันเป็นตัว burst แยกอยู่แล้ว
敵を恐れず進みなさい。疾風迅雷。雷鳴よ、答え。
อ่ะนี่พอใส่บอสแล้วเนี่ยมันจะตาบอดนะแล้วก็ได้ uplift ทั้งทีมนะครับเดี๋ยวสังเกตตรงนี้เจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมของชาน อยู่เจ็ดสิบเจ็ดนะมันจะเด้งขึ้นอ่านี่ เด้งขึ้นเป็น อ่าเก้าสิบเจ็ด อ่าใช่เก้าสิบเจ็ดนะเพราะอีกอีกหนึ่งมันมาจาก อันเบิร์ดคูณสองรอบนะฮะ นะแล้วผมก็กดปุ๊บ ทำทีมขยัน burst ได้เลยนะครับเดี๋ยวสองตัวนี้ก็ burst คู่อีกรอบหนึ่งนะ โอเคอันเบิร์ดก็ ตบไป
天雷剣。逃れられると思う。
ソバールドブリエ。
レッドブランチサイクル。
นี่ก็ได้ uplift นะ แล้วก็ให้ชานทำจับ triple นะครับ อันเบิร์ดจะเก็บดองไว้ก็ได้หรือว่าจะปล่อยไว้ก็ได้ให้มันตีแบบตี triple อะไรไปก่อน หรือว่ากะกะมา burst พร้อมกับตัวละครหลักก็ได้นะครับ
君の力を見せる時だ。
ค่าพอกันนะ พอตัวละครหลักใช้ได้ใหม่ใช่ไหมผมก็โอเคต่อเลยผมไม่ต้องรอนะ ไม่ต้องรอเนี่ยมันก็ได้ uplift เพิ่มนะครับใน turn หน้าเนี่ยไอ้สองตัวนี้มันก็พร้อมจะ chain burst กันอีกนะมันจะเป็นการสลับ burst ไปเรื่อยๆนะครับถ้าตัวสุดท้ายไม่ใช่อัมเบิร์ตเป็นตัวอื่นอย่างเงี้ยมันจะเป็นสาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แต่อัมเบิร์ตมันดันแบบไป burst กับตัวละครหลักใน turn แรกนะครับ อ่ะปลดปลดโอกิเลย
ソバールドブリエ。
レッドブランチサイクル。
ทำไมมันตีแต่อันเบิร์ดวะ อัดไป
天雷剣。
ใน turn นี้ก็จะสั่ง triple ตีแบบ ตีมหากาพย์เลือดกันนะ
勝利への先駆けとなろう。
เดี๋ยวเพิ่มเลือดอัมเบิร์ตก่อนนะครับมันจะได้ ได้ผลอย่างเต็มที่นะครับนะยัดเลือดไป
正義は我らがもとに、
แล้วก็อัดตุ้มไปนะครับ Attack Boost
私に続け。
มันจะปล่อยโอกิใช่ไหม ผมไม่มั่นใจว่าโอกิมันอะไรน่าจะเป็นทำ true damage นะครับ ตบไปเลยก็ได้
そこだ、そこだ。
ก็ไม่แรงเท่าไหร่ เนี่ยพอเนี่ยมันได้ uplift อีกแล้วเนี่ยมันก็ผมก็พร้อมตัวหลักผมพร้อมจะขาดอีกสิบถูกไหม ทีเนี้ยมันจะมีอสูรมาช่วยหรือว่าจะกดท่านี้ช่วยก็ได้หรือว่ารออีก turn พร้อมจะ chain burst สามก็ได้นะครับนะ คือทำยังไงก็ได้ให้ปาร์ตี้เราเนี่ยมี uplift ให้เยอะที่สุดนะครับเนี่ยผมจะใช้อสูรเจ้าชายช่วยนะอสูรจาก Princess Connect นะครับถ้าแสง เหมาะกับใช้มากเลยนะบวก chain burst นี่ ได้ตัวนี้ด้วยได้ buff ตีแรงตัวนี้ด้วยนะครับ เนี่ยพร้อมทั้งทีมแล้วเซลเอล quick rate ไปก่อน สาบตาบอดอีกได้ uplift อีกนะพร้อม มันจะพร้อมเสมอพร้อมที่จะ เพิ่มเขตให้กับทั้งทีมนะครับยิ่งถ้าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเล่นคู่กับ ดาบลูซิเฟอร์นะครับแล้วไปปลด skill ให้มัน เวลาปล่อยโอกิเนี่ยมันจะเพิ่ม ความเร็วในการ ในการได้ charge bar อะไรอย่างเงี้ย เวลามาเล่น combo กับ กับดาบตัวเนี้ยมันจะ combo ขึ้นเป็นแบบเยอะมากนะครับเยอะมากพอสมควรเลย
君の力を見せる時だ。
我、母国の剣とならん。逃れられると思う。
กดบาร์ซะหน่อย ท่านี้เดี๋ยวเอาไว้ปล่อย ปล่อยหลังไอ้นี่ก็ได้นะปล่อยหลังตัวละครหลักมัน มันทำโอกินะครับ ถ้าลองคำนวณดีๆแล้ว turn เนี้ยแบบ ยังไงก็ได้ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งร้อยอยู่ดีเก็บไว้กดอีก turn หนึ่งก็ได้พร้อมกันนะ
王国の剣
悪しき意志
นี่เก็บไว้กด turn นี้นะครับ
くじいてみ勝利への先駆けとなろう。
มันจะได้พร้อมกัน
敵を恐れず進みなさい。
และ turn หน้าก็จะเป็นเข้า step สามหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งนะฮะ
そこそこ。
くらえた。ゴームグラス、我に力を。
อัดไปเลย แค่นี้ก็ตายละสามตัว อืมอันนี้เป็นดาบเซโนแสงนะที่เอามาเล่นกับ Berserker ก็ถ้าเกิดว่าไม่มี main hand ดีๆนะครับ ก็ให้แนะนำให้เป็นดาบนี้เล่นเล่น Berserker ซะนะครับ ตัวเนี้ยอาวุธเซโนเนี่ยมันสมควรที่จะถือ main hand นะครับ คือถามว่าถ้าไปเล่นคิซาโอแล้วถือเป็น sub hand ได้ไหม แล้วเอาอย่างอื่นที่ไม่ใช่ดาบลูมาถือ main hand อย่างเงี้ยมันมันก็พอได้นะครับ มันก็พอได้ แต่ถ้าเกิดเราได้ตัวนี้มาถือ main hand เนี่ย มันจะเป็นอ่า boost attack กับทั้งทีมนะครับ ถ้าเกิดว่าศัตรู เอ้ย ถ้าเกิดว่าตัวละครหลักของเราเนี่ยเลือดเยอะนะครับนะ มันจะเป็น buff โคชิน stamina กับทั้งทีมตัวนี้ ซึ่งผมมองว่าเอามาถือ main hand นี่มันได้เอฟเฟกต์คุ้มกว่านะครับ นะเล่นประมาณนี้กับ Berserker หรือจะเล่นเป็น อาชีพอื่นที่ถือดาบก็ได้นะครับ แต่ว่า Berserker เนี่ย มันเร่งโอกิตัวเองไวนิดนึง เพราะว่ามันมี full arsenal นะฮะ ถ้าจะเล่นอาชีพอื่นที่ถือดาบตัวนี้แล้วอยากจะทำโอกิไวๆก็แนะนำให้ใส่ skill Splitting Spirit ไป นะที่เป็นการลดเลือดตัวเองครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกเกจมานะแต่ว่ามันจะ ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่กับ เอฟเฟกต์ main hand ของดาบเซโนนะครับ โอเค ต่อไปเป็นเซโนธาตุมืดนะฮะ สำหรับคนที่เล่น main มืดนะครับ ผมก็เชียร์ให้ทำคาตานะก่อนนะ เพราะคาตานะมัน เอฟเฟกต์มัน เอฟเฟกต์โอกิมันดีพอสมควรครับ สามารถช่วย survive ได้นะฮะ แล้วก็จะมีอาชีพที่ สามารถเล่นกับดาบตัวเนี้ยได้แล้วแบบรู้สึกผมเล่นแล้วแบบโอเคที่สุดเลยนะครับ สำหรับดาบตัวนี้นะ โอเค ดี อาชีพที่เล่นกับคาตานะเซโนมืดนะครับ ที่ผมมองว่ามันโอเคที่สุดนะ มันคืออาชีพ Glory Bringer หรือว่าจะเป็น Sword Master ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็น Glory ดีกว่านะ เดี๋ยวเปลี่ยน sub skill นิดนึงนะ เปลี่ยน sub นิดนึง Splitting Spirit ไม่ใส่นะ ผมจะใส่เป็น Camelos แล้วก็ Audible นะฮะ จะเป็นการบวก Attack เยอะๆ เยอะๆ เยอะแบบเยอะมากๆนะครับ อ่ะ อ่า คาตานะของเดียโบนะครับ เอฟเฟกต์โอกิที่ผมบอกว่ามันดีพอสมควรเนี่ย มันคือการสาปศัตรูให้หลับนะฮะ คือเวลาเราโอกิไปศัตรูหลับเนี่ย ถ้าสมมุติว่าภายใน turn เนี้ยมันติดเม็ดอยู่เนี่ย มันก็จะไม่ปล่อยนะครับ มันก็ยื้อให้เรา turn หนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาศัตรูติดหลับเนี่ย ศัตรู ตัวละครที่เหลือของเราเนี่ยจะตีแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าศัตรูมันติด debuff หลับอยู่ ตัวละครที่เหลืออีกสามตัวเนี่ยมันจะตีบอสแรงขึ้น ดังนั้นการทำโอกิ chain burst สี่ต่อกันเนี่ย สามตัวเนี้ยมันจะทำ damage ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เพราะว่าศัตรูติดปรับติดหลับอยู่นะครับ ถ้าติดนะ ถ้าติดนะ อีกอย่างหนึ่งที่ดีเหมาะกับ Glory Bringer แล้วก็ Sword Master เนี่ยนะ มันมันดีมากๆเลย ก็คือว่าเวลาเรากดเนี่ย กด Awakening ให้กับ คาตานะของเซโนเนี่ย จะเป็นการบวก multi attack rate ให้กับทั้งทีมนะครับ อ่านี่ลองกด นี่จะเป็นบวก multi attack rate ทั้งทีม ซึ่งมันบวกเยอะมากนะครับ บวกเยอะมาก ในเอฟเฟกมันมีอยู่เท่าไหร่อ่ะสาม turn นะ อ่าสาม turn cooldown มันแปด turn พอประมาณนะครับ คุณสามารถเร่ง burst ตั้งแต่สาม turn แรกได้เลยนะครับ
戦い方を考えないとな。侮るなよ。食らわせてやる。
かかってくるがいい。下がっている。
แล้วก็เล่นการที่เป็นเป็น Sword Master เนี่ยเห็นว่า damage ผมเยอะมากเลยนะ
どうか邪魔だ。
กด อาร์ ดับเบิล แล้วก็คาเมลอสพร้อมกันเนี่ย
抵抗は無駄だ。
油断をするなよ。
もっともっと。砕砕砕。
邪魔、どうか邪魔だ。
獅子類類。
นี่เร่ง multi กันทั้งทีมนะครับ
そして
เร่งไป
私自身のために。
おそもっと砕ゆけうが。
อันนี้ไม่ได้ใส่คอตาน่ามานะ ตัวเร่ง multi มีแค่
私の覚悟を食らえ。
แค่ดาบเอ้ยคาตานะเซโน่นะครับ แล้วก็ดาบอันติมานะฮะโอเค กดใช้บาร์บวก attack ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็บินไปเลยบิน
妹
อ่ะ มันไม่ติดหลับไม่เป็นไร
ガンマレイ。
散れ！
信仰いらん。時すでに遅し。
おのれ。容赦はしない。貴様。
โอเค กดบาร์ต่อนะ บวก buff attack ให้กับตัวเองทั้งทีมนะครับ
さあ、共に行こう。おそもっと行け。生殺与奪。
容赦はしない。
แบ็กไนท์ขนาด
蹂躙しようならぬ。
ติดชาอยู่แต่ว่าก็ยังไอ้นี่นะ ยังดูดเลือดเพราะเลือดมันน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์นะครับ
砕ゆけ砕。
どくちゃ
獅るいるい。
容赦はしない。
無力を呪え。
よかろう。すべて蹴散らす。
ใช้ Quad Spell ซะ ทำ debuff ใส่มัน โอเคจังหวะนี้ก็กด
侮るなよ。
ซี ทู นะครับ เล่นเกตเลย ซี ทู อสูรจากโค้ดกีอัสนะครับ อสูรจากโค้ดกีอัส ใช้ฟรีเล่นเกตได้เหมือนเจ้าชายของทัศแสงนะครับ ไปทำ side story มาใช้กันซะนะแล้วผมใส่เทียแมทมาทำไมไม่รู้นะ น่าจะเป็นทีมทดลองอะไรสักอย่างนะ แล้วลืมเอาเทียแมทออก ไม่เป็นไร อ่านี่บอสหลับนะครับ อ่ะ เบทิก
行け。
damage ขึ้นถึงแบบ สี่ล้านเลยนะ อ่ะ แล้วก็ภายในนั้นมันจะไม่ตีผมนะครับ มันไม่ตีผมเพราะว่ามันหลับอยู่นะฮะ
食らわせてやれ。
โอเค ต่อไปน่าจะ
風穴を開けてやろう。
trigger ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ กลาง กลางรอไปเลย
空に散りゆけ。
ถ้าพลาดก็ไม่เป็นไร พลาดเดี๋ยวผมกดไอ้นี้ได้
諦めが悪い性分でな。
กดยาแดง คือถือว่าคำนวณพลาดไปแล้วกัน
遅い、もっと遅い。ガンマレイ。
โอเค พลาด <laughs> พลาดตรงที่ว่ามันไม่ลั่น trigger ผมไม่ได้สังไม่ได้ศึกษา trigger มา อันนี้ต้องขออภัยเลย เนี่ยพอครบแปดเดือนเนี่ย เราก็ทำ energize ได้ใหม่นะ แล้วก็เร่งตีมันติเข้าไป แบบขยันตีเลย
かかってくるがいい。
遅もっとだ。くだくだうがて。
毒毒。
大胆不敵。侮るなよ。
容赦はしない。
เลือดโลทั้งทีมเลย
下がっている。
กดเทียมแมทช่วยหลบหน่อยสักหนึ่ง turn นะครับ ระหว่างนี้เราก็ใช้ใช้ Effect Drain นะของโซอี้ฟื้นเลือดตัวเองไป แต่ว่าเลี้ยงเลือดให้น้อยๆประมาณนี้โอเคแล้ว
くだくだうがて。
毒。
閣下撃発。灰に帰れ。
容赦はしない。お前の力を見せ。
さあ、
สามตัวหน้าเนี่ยตีติดมันติกันเยอะมากนะ
共に行こう。
มันพร้อมที่จะโอกิอีกรอบนึงแล้วรออีก turn หนึ่งก็ได้นะครับ ให้ Black Knight มันเจ็ดสิบนะ แล้วก็จะได้อัดไปพร้อมเดียว ทีเดียวพร้อมกันนะฮะ กดบาร์ร้อยไว้ก่อนนะ บวก attack ให้กับตัวเอง
行け行け砕け。
邪魔邪魔。
分散無償。
นะ แล้วก็จะพร้อมโอกิกันทั้งทีมแล้วนะฮะ
逃しはしない。
ก็เรามีบาร์แล้วนะครับ กดสามมันอีกหนึ่งรอบก็ยังดีนะ
イモータルウォーリア。ガンマレイ。
เนี่ยพอโอกิไป ต่อให้ไม่ติดหลับก็โอเคนะ เพราะผมได้ buff บวกหลบมาหนึ่งฮิต อย่างน้อยก็แบบช่วยแบบ การันตีว่ามันน่าจะ survive กับหนึ่งฮิตอะ
月精神。
โอ้อัพเวนมานี่แบบ
容赦 はしない。
damage all ไม่เป็นไร
この姿の私が。
諦めが悪い性分だな。
กดผิดนะ <laughs> ไปโดนสกายลีบ แบบ banner มันค่อนข้างที่จะไอ้นี่นะ แบบเกะกะพอสมควร
侮るなよ。
โอเคโซอี้มันจะทนไม่ไหวแล้วผมจะฮิวโซอี้นะครับ
君がいてよかった。遅い。行け。
ตัวอื่นเห็นเลือดแดงๆนี่ก็แบบเกือบเกือบหมื่นอยู่นะ
容赦はしない。
ผมใส่คาถาไปสามอัน
食らわせてやれ。
อยู่ล็อกเลือดกันสบายนะฮะ
よかろう。すべて蹴散らす。
ไม่แน่ใจมี trigger สิบหรือเปล่านะ
心配いらん。
ยัดยาไปเลย
もっともっと遅い。行け。うがち
อ่ะไม่มีไม่เป็นไร
遅い。もっとだ。くだうが
どけ。
青き空に散りゆけ。
かかってくるがいい。
เรียกใช้ ที ทู อีกรอบนะ บวกเกตมา ได้เกาะ สองพัน ด้วยนะ ถ้าสี่ดาว
行け。
邪魔。どけ。
大胆不敵。侮るなよ。覚悟しろ。
สายเบิร์น
逃しはしない。
แล้วก็จบประมาณเท่านี้ ส่วนอาวุธต่อไปนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติทำดาบกับคาตานะสองอันมาแล้วเนี่ย จะทำอะไรต่อดีนะฮะผมจะแนะนำให้ทำหอกก่อนนะครับเพราะว่าหอกเนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะครับหอกค่อนข้างที่โอเคกว่าคือมันมันมันไม่ strict เหมือนปืนมาก เพราะว่าอาชีพที่ใช้ปืนเนี่ยมันบังคับอะไรบ้างอ่า mechanic อ่าใช้ปืนได้ปืนแสงนะครับถ้าจะเล่น mechanic นะอีกอันหนึ่งก็คือ soldier นะครับคือ soldier ถึงจะใช้ปืนของของเซโนได้แบบเต็มที่นะแต่ว่าพอเทียบกันแล้วแต่ปืนเซ ปืนเซโนกับปืนอาชีพปืนอาชีพมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ อีกอันนึงก็คือ lumberjack lumberjack แต่ถ้าเป็นหอกเนี่ยเป็นหอกเนี่ยสปาร์ตันสปาร์ตันลอยเข้าหน้ามาเลยนะสปาร์ตันแล้วก็พระนะครับมันเป็นสองอาชีพหลักที่เอาลง raid ใหญ่ได้กันอยู่แล้วนะครับ นะอีกอีกอันหนึ่งก็คือ Cavalier นะครับ คาวาเลียนะอ๋อไอปืนเซโนไม่ใช่ Lumberjack นะเป็นคาวาเลียเหมือนกันที่ผมนึกได้นะ คาวาเลียเนี่ยใช้ปืนมันจะใน multi มากกว่านะครับแต่ว่ามันจะต้องแบบห้ามโดนโจมตีสองฮิตนะเงื่อนไขมันจะนิดนึง นะถ้าจะให้เชียร์ผมแนะนำให้ทำหอกก่อนนะครับแล้วก็ไปทำปืนนะอันนี้เป็น option ที่สองนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็ให้ฟาร์มอาวุธ main ก่อนนะครับอาวุธ main ก่อน นะแล้วถ้าเกิดฟาร์มอาวุธ main มาแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดเล่นเป็นอ่าเป็นคริสโออย่างเงี้ยคือคุณสามารถไปฟาร์มของลูซิเฟอร์มาได้มันก็เล่นเล่นอย่างนี้ได้เลยนะมันเล่นสบายมากนะ เล่นถือ main hand สลับกับลูซิเฟอร์นะครับอย่างทางภูมิก็เหมือนกันเวลาผมเล่นคริสโอเนี่ย ผมก็เล่น ลูซิเฟอร์สลับกับอ่า เซโนนะครับแต่ตรงเนี้ยผมจะเน้นเอาเซโนไว้ที่ sub hand มากกว่าเพราะว่าเวลาผมกดเป็นดู เป็น swap blade นะครับมันจะมาใช้ ใช้ตัว เซโนตัวนี้สองอันนะครับสองครั้งนะมันจะมีโอกาสติด sleep มากขึ้นนะการติด sleep ทำให้ สามตัวข้างหลังอ่ะมันตีแรงขึ้นนะผมจะเน้นอย่างนี้มากกว่านะครับ ส่วน main hand ของ ของเซโนมืดเนี่ย มันจะ boost อ่ะมันจะ boost multi attack rate แล้วก็ dodge rate ถ้าเกิดว่ามี mirror image นะ mirror image มาจากโอกิของมันเองนะครับ นั่นแล้วเวลาผมเล่นคริสโอมืดอ่ะผมไม่จะไม่สนว่ามันจะเป็น mirror image หรือเปล่าผมเอามาไว้ตัวที่สองผมเน้น เน้นการหลับมากกว่านะครับมันเห็นผลได้มากกว่าเห็นผลได้ง่ายกว่านะ โอเคประมาณนี้กับคลิปนี้นะครับกับเซโนสองธาตุนะและมีเซโนสองธาตุมาก็เดี๋ยวมารีวิวใหม่เรื่อยๆนะครับผมเคยทำคลิปรีวิวอาวุธเซโนแยกไปแล้วด้วย นะอันนี้เอามาสรุปรวมกันนะครับว่าควรทำอะไรก่อน ก็ประมาณนี้ครับนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะสั้นๆหน่อยนะ คลิปหน้าเจอกันเป็นอะไรก็รอลุ้นกันครับ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ